ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะผู้บริหาร คณะครูทุกท่าน คุณพ่อ คุณแม่ผู้ปกครอง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และสวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน หนูเด็กหญิงลภัสวรรณบุญเกต เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างที่สุด ที่ได้รับโอกาสในการเป็นตัวแทนขึ้นมากล่าวความรู้สึกในวันนี้ หนูศึกษาอยู่ในโรงเรียนอนุบาลเชียงของแห่งนี้ มาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา แปด ปีแห่งความสุข ความหวัง และการค่อยๆพัฒนาปรับปรุงอย่างสร้างสรรค์ ความเป็นคนที่ดีขึ้น เก่งขึ้นในทุกๆวัน ตลอดเวลาที่ผ่านมา หนูมีความรู้สึกรัก ผูกพัน ประทับใจ และภาคภูมิใจกับความเป็นโรงเรียนอนุบาลเชียงของ แปดถึงเก้า ปีแห่งการเรียนรู้ที่พวกเราภูมิใจประทับใจมากที่สุด เพราะการเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ทำให้พวกเราได้เป็นเพื่อนกัน ได้เป็นลูกศิษย์ของคุณครูที่ดีที่สุด เก่งที่สุด รักและหวังดีต่อพวกเรามากที่สุด ทำให้พวกเราได้รับทั้งความรู้และประสบการณ์ที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไปประกอบอาชีพและไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น เป็นช่วงเวลาแห่งความจำที่ดีที่สุด ของพวกเราที่จะไม่มีวันลบเลือนไปจากใจ กิจกรรมวันนี้เป็นวันที่หนูและเพื่อนๆทุกคนรู้สึกเป็นเกียรติ ภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกใจหายไม่น้อยที่จะต้องแยกย้ายกันไป คงมีโอกาสได้พบกันอีกครั้งในอนาคต ออกจากโรงเรียนไปวันนี้ พวกเราไม่มีอะไรจะมอบให้เป็นการตอบแทน เพราะชีวิตของพวกเรายังจะต้องพึ่งพาพ่อแม่ ผู้ปกครองต่อไปอีกหลายปี วันหนึ่ง เมื่อพวกเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ มีงานทำ มีรายได้ และพึ่งตัวเองได้แล้ว พวกเราจะกลับมาตอบแทนบุญคุณของผู้มีพระคุณทุกท่านค่ะ เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ ส่งข่าว ส่งยิ้ม ส่งรัก ส่งไลน์และฝันถึงกันบ้างนะคะ ขอบพระคุณจากหัวใจแด่ทุกๆท่าน ผู้คอยอบรมสั่งสอน คอยเป็นที่ปรึกษา คอยชี้นำแนวทางที่ถูกต้องให้กับเรา ครูเปรียบเสมือนพ่อแม่ ที่คอยดูแลเอาใจใส่เรา ถึงแม้เราจะพลั้งทำอะไรผิดไป ก็ไม่เคยซ้ำเติม มีแต่จะคอยชี้นำแนวทางที่ถูกต้องให้กับเรา และยังสอนให้จำสิ่งที่พลาดนั้นเป็นบทเรียน ครูเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา คอยผลักดันให้เราประสบความสำเร็จ อยากให้เราเป็นคนดี คนเก่ง สังคม และยังคอยเป็นกำลังใจให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่เสมอ นอกจากความรักและความผูกพันระหว่างครูและนักเรียนแล้ว หนูคิดว่าสิ่งที่ไม่อาจลืมเลือนก็คือมิตรภาพ มิตรภาพระหว่างเพื่อน พี่และน้องๆ ที่เราได้รับตลอดเวลาที่เราศึกษาอยู่ด้วยกัน ณ ที่แห่งนี้ หนูขอสัญญาว่าจะไม่ลืมสิ่งดีๆที่ได้พบเจอ ได้รับ และได้ให้จากที่แห่งนี้ ขอบคุณความรัก ความผูกพัน ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจ ขอบคุณโรงเรียนอนุอนุบาลเชียงของค่ะ ศิษย์น้อมกราบขอบพระคุณ คุณครูเหลือ ที่คอยเกื้อเจือจุน หนุนใจฉัน สิ่งดีๆ ที่แห่งนี้มีทุกวัน ก็เพราะครูผู้เลอสรรบันดาลมา มีเพียงคำกล่าวเอ่ยเพื่อขอบคุณ แด่คุณครูผู้ชี้หนุนการศึกษา ศิษย์วันนี้จะดีได้ด้วยปัญญา ขอบคุณฟ้าบันดาลมาให้พบกัน At last, I would like to say big, big thank you to you all of teachers who are shaping us to be better day by day. We all appreciate and memorize. Thank you so much from my heart. ถึงแม้วันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายที่เราได้พบกัน แต่มิตรภาพและความผูกพันจะยั่งยืนตลอดไป ขอทุกท่านได้เฝ้าดูการเติบโตของต้นกล้าเล็กๆ จากโรงเรียนอนุบาลเชียงของ โรงเรียนแห่งคุณภาพ พวกเราจะนำความสำเร็จมาให้ครูได้ชื่นชมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ